สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันสิบแปด นะครับ อยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหว ของ สโมสรแล้วก็นักเตะอาร์เซนอลนะครับ ในวันนี้เนี่ยก็คงจะต้องขยับมาเล่นในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันหน่อยนะครับ หลังจากที่สองคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็ว่าด้วยเรื่องของฟุตบอล ระดับทีมชาตินะครับ ซึ่งใจความสำคัญก็อยู่ที่เรื่องของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับ ยังไงก็ตามเมื่อคืนมีการแข่งขันฟุตบอลเนชั่นลีกนะครับ รอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่สองนะครับ ซึ่งก็จะมีผลต่อการคัดเลือกทีมที่จะเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ของโซนยุโรปนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบหก ทีม ในรายละเอียดเนี่ยเมื่อวานเราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับ ว่ากระบวนการในการ คัดสรรทีมต่างๆเนี่ยจะออกมาแบบไหนยังไงนะครับ รวมถึงทีมที่ได้ ผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศ แล้วก็ทีมที่แพ้ตกรอบไปในรอบก่อนรองชนะเลิศ จะต้องกลับไปอยู่ในกลุ่มไหนยังไงนะครับ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งเศสสามารถพลิกผลการแข่งขันกลับมาได้นะครับ หลังจากที่นัดแรกบุกไปแพ้โครเอเชียมา ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ นัดนี้ก็เอาชนะโครเอเชียไป สองประตูต่อศูนย์นะครับ ทำให้ ในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับ ของทั้งสองนัดรวมผลแล้วเนี่ยก็เสมอกัน สองประตูต่อสองนะครับ ต้องว่ากันด้วยการต่อเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษนะครับ โดยเป็นฝรั่งเศสที่สามารถเอาชนะไปได้ ห้าประตูต่อสี่นะครับโดยในนัดนี้เนี่ยวิลเลียมซาลิบาก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็อยู่ครบ เก้าสิบ นาทีด้วย ส่วนสเปนกับเนเธอร์แลนด์นะครับก็เสมอกันอีกนัดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เสมอกันมาก่อนในนัดแรก สองประตูต่อสอง นัดนี้ก็เสมอกัน สองประตูต่อสองนะครับ ในช่วงเวลา เก้าสิบ นาที ผลของการต่อเวลาก็ทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยเสมอกันไป สามประตูต่อสาม ต้องตัดสินกันด้วยลูกจุดโทษนะครับ แล้วก็เป็นสเปนนะครับที่ทำได้ดีกว่า เอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้ ห้าประตูต่อสี่นะครับ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ในขณะที่เยอรมนีก็เอาชนะจุดโทษอิตาลีไปได้ ห้าประตูต่อสี่ เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่เสมอกัน สามประตูต่อสามนะครับ ในขณะที่โปรตุเกสก็พลิกเกมนะครับ กลับมาเข้ารอบได้โดยการเอาชนะเดนมาร์กไปได้ ห้าประตูต่อสอง รวมผลสองนัดเนี่ยพวกเขาเอาชนะเดนมาร์กไป ห้าประตูต่อสามนะครับ โดย ในคืนวันนี้ก็ยังจะมีโปรแกรมทีมชาติลงเล่นนะครับเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกก็จะมีทีมชาติอังกฤษลงทำการแข่งขันด้วยนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์ให้นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยนะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บกลับไปเพราะว่าเราก็ยังมีเกมสำคัญนะครับโดยเฉพาะการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับที่จะต้องพบกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในวันที่แปดเมษายนนะครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะนะครับก็มีรายงานที่น่าสนใจออกมานะครับหลังจากที่เราได้นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลในตลาดซื้อขายนักเตะมาตลอดนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งหน้าเป้าซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยอเล็กซานเดอร์อิซักก็ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายอันดับที่หนึ่งนะครับที่อาร์เซนอลต้องการจะนำมาเสริมทัพแต่ก็อย่างที่พวกเราทราบว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่ต้องการปล่อยนักเตะรายนี้ออกไปนะครับแล้วพวกเขาก็ดูไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินด้วยนะครับไม่ได้ถูกบังคับจากสถานการณ์ทางด้านการเงินใดๆนะครับหลังจากที่แก้ไขปัญหานั้นไปได้ด้วยการขายผู้เล่นคนอื่นออกไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีโอกาสอยู่บ้างนะครับจากการที่สื่อมองว่าอิซักเนี่ยต้องการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถ้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดพลาดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ไปเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่อาร์เซนอลจะพูดคุยแล้วก็หยิบยื่นข้อเสนอที่มิเกลอาร์เตต้าอาจจะมีบทบาทสำคัญนะครับที่ตามข่าวเนี่ยรายงานว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะในการที่จะต้องจัดการให้เรื่องนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับล่าสุดสื่ออย่างคอริโอมานห้าได้รายงานนะแผนการที่อาร์เซนอลเนี่ยจะ ยกระดับการไล่ล่าลายเซ็นของกองหน้าตัวเป้าทีมชาติสวีเดนอีกรายหนึ่งนะครับอย่างวิกเตอร์เกลเกเรสที่ในฤดูกาลนี้ก็ยิงไปสี่สิบประตูแล้วนะครับแล้วก็มีอีกสิบแอสซิสต์ถือว่าฟอร์มเนี่ยเกินต้านทานจริงๆนะครับไม่ได้ดีแค่ซีซั่นที่แล้วซีซั่นนี้ก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับโดยสื่อเจ้านี้เนี่ยรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ request ไปยังตัวแทนของวิกเตอร์เกียเกเรสนะครับอย่างฮาคานเกติงกายานะครับอ่านยากเหมือนกันนะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยผู้ซึ่งสื่อรายงานว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งของมิเกลเรต้านะครับและทาง อาร์เซนอลเนี่ยเชื่อว่าด้วยความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งคู่นะครับก็คือมิเกลเรต้าแล้วก็ตัวแทนของวิกเตอร์เกียเกเรสเนี่ยจะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีแต้มต่อนะครับในการที่จะเจรจากับนักเตะรายนี้เหนือคู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยนักเตะรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ หนึ่งร้อย ล้านยูโรนะครับ สัญญาของเขาเนี่ยจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบแปด แต่ว่ายังไงก็ตาม สื่อเจ้านี้ก็รายงานว่า Sporting Lisbon เนี่ย จะยอมปล่อยให้นักเตะรายนี้ย้ายออกจากทีมนะครับ ด้วยค่าตัวราวๆ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนะครับ หรือก็ประมาณ แถวๆ หกสิบ ล้านปอนด์ ก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีพัฒนาการไปในทางที่ดีขึ้น นอกจากนี้แนวรุกตัวเก่งของทีมชาติสเปน แล้วก็แอตเลติกบิลเบานะครับ พูดมาขนาดนี้ก็ต้องเป็นนิโก้วิลเลียมส์นะครับ ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรดังในยุโรปนะครับ รวมถึงอาร์เซนอล เชลซี แล้วก็มีไบเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับ แล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ทางด้านคริสเตียนฟอกสื่อจากบิลในเยอรมนีเนี่ยได้ รายงานว่า ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่ใช่ทีมที่เป็นตัวเต็งที่จะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมนะครับ แต่ว่าเป็นอาร์เซนอลเหตุผลก็เพราะว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีนักเตะในตำแหน่งริมเส้นที่พวกเขา จำเป็นต้องขายให้ได้ก่อนนะครับ อย่างคิงส์ลีย์โคมองตัวรุกทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็รีลอยซาเน่ ของเยอรมนี นอกจากนี้ก็ยังมีแซชกรีนาบี้อีกคนหนึ่งที่ เป็นแคนดิเดตในตำแหน่งริมเส้นของทีมเสือใต้ที่อยู่ในข่ายที่จะต้องขายออกไปให้ได้ก่อนนะเพื่อลดภาระ ค่าใช้จ่ายของสโมสรก่อนที่จะมีความสามารถในการไปทำดีลกับนิโก้วิลเลียมส์แล้วก็แอตเลติกบิลเบานะครับ ซึ่งสื่อเนี่ยรายงานว่าอาร์เซนอลเตรียมข้อเสนอราวๆ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับให้กับนิโก้วิลเลียมส์แล้วก็มีบางกระแสรายงานว่าสัญญาที่จะให้นักเตะเซ็นสัญญากับปืนโตเนี่ยจะยาวไปถึงปี สองพันสามสิบ ส่วนในเรื่องของค่าฉีกสัญญาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับอาร์เซนอลนะครับ และถึงแม้ว่าจะมีข่าวชี้นำไปในทิศทางแบบนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยบรรลุข้อตกลง หรือว่าการพูดคุยเนี่ยมันก้าวหน้าไปถึงขั้นที่จะเหลือเพียงแค่การเซ็นสัญญาเท่านั้นเนี่ยส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าข่าวดูจะเล่นไปไกลเกินไปนะครับ จริงๆแล้วมันก็อาจจะพอมีมูลอยู่บ้างนะครับ มีความเป็นไปได้อยู่บ้างเมื่อบาร์เซโลนาเองก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดึงนักเตะในตำแหน่ง ริมเส้น ไปร่วมทีมนะครับ เนื่องจากฟอร์มของนักเตะอย่างราฟินญา ลามินยามาล ก็ทำให้ทางเลือกของนิโก้วิลเลียมส์เนี่ยอาจจะต้องเป็นทีมจากในพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งก็มีทรัพยากรมีเงินทุนมากพอที่จะ ยื่นข้อเสนอที่ทางนักเตะเนี่ยพึงพอใจนะครับ ก็หวังว่าจะมีความคืบหน้าที่ มีความน่าเชื่อถือได้นะครับออกมา มากขึ้นนะครับในเร็ววันนี้ซึ่งเดี๋ยวทางอาร์เซนอลดีครับของเราก็จะนำมาอัปเดตกันให้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณแฟนบอลอาร์เซนอลทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่ด้วยกันมานะครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ